สวัสดีครับเพื่อนๆ อ่า วันนี้ก็มาถึงคิวของ เจ้า War Hammer นะครับ War Hammer ก็เป็นอีกหนึ่งอาวุธที่ผมชอบมากเลยนะครับ เพราะว่าการโจมตีเนี่ยสะใจมากเลย มีเสียงแบบค้อนทุบดังปึ้งปึ้งนะครับ เป็นอาวุธที่แรกๆเนี่ยผมได้ยินเพื่อนๆใช้กันเนี่ยเสียง เฮ้ยผมได้ยินเสียงฟ้าผ่าเสียงมาจากไหนเนี่ยก็คือเจ้าค้อนตัวนี้นี่เองนะครับ อ่าค้อนที่ผมใช้เนี่ย อันนี้ถ้าจำไม่ผิดผม drop มาจากดันเลเวล สี่สิบห้า นะครับ ทำ damage เป็น strike damage นะครับ ค้อนอันนี้บวก strength อยู่ที่ ยี่สิบสอง นะครับ อาวุธรองที่ผมเลือกใช้นะครับ ตอนที่เล่นค้อนก็จะเป็น Hatchet นะครับ เพื่อที่จะกด skill Berserk ในการวิ่งเร็วแล้วก็รีเลือดไปด้วย หรืออาจจะเป็น Life Staff ก็ได้นะครับ ช่วย heal ตอนที่เรา เอ่อ เลือดลดนะครับ status ที่อัพ ก็จะเป็น Strength กับ Con นะครับ อันนี้ก็คือเป็นสายทำ damage นะครับ ในกรณีที่เรามีแท้งหรือมีตัวชนอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเล่น พี วี พี อ่า จะต้องเน้น Con มากกว่านะครับ อืม อาจจะ Con สามร้อย เลยก็ได้เนาะ แล้วที่เหลือลง Strength ก็คือเป็นสายที่วิ่งเข้าไปทำ ซี ซี ให้เพื่อนๆนะครับ อ่า ค้อนก็จะเป็นอาวุธที่เน้น ซี ซี ว่า skill ที่ผมใช้เนี่ยจะเป็น ซี ซี หมดเลยนะครับ ซี ซี Crowd Control ก็คือเป็น skill หยุด หยุดผู้เล่นหรือหยุดมอนนั่นเองนะครับ อืม มาดู skill กันเลย ตอนนี้ค้อนของผมอยู่ที่เลเวล สิบห้า นะครับ สาม skill ที่เลือกใช้ก็จะเป็น skill ซี ซี หมดเลยนะครับ อ่า เรามาดูกันที่ฝั่ง Cloud Crusher ก่อนนะครับ skill แรกก็คือ Clear Out ต่อด้วย Power Cleaner นะครับ Clear Out ก็จะเป็น อ่า การเหวี่ยง ค้อนของเรานะครับ ทำให้มอนหรือผู้เล่นเนี่ยกระเด็นออกไปนะครับ สี่ เมตร อืม ก็จะล้มลงด้วยเนาะ จะเป็นการ ซี ซี เราสามารถตามเข้าไปซ้ำได้นะครับ skill ที่ สอง ก็จะเป็น Shock Wave อันนี้ก็จะเป็น skill ทีเด็ดเลยเนาะของของค้อน เป็นการที่กระแทกค้อนลงบนพื้นนะครับ รอบตัวเราก็จะโดน stun เนาะ เป็นระยะสามมิเตอร์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ weapon damage แล้วก็ stun สอง วินาที ถ้าเกิดเราใส่ gem Pernalian เข้าไป skill นี้ก็จะเป็นการ taunt มอนให้มาโจมตีเราด้วยนะครับ การ taunt เนี่ยไม่ได้ผลกับผู้เล่นนะครับ เฉพาะมอนเท่านั้นนะครับ อืม แล้วก็อัพ passive อันนี้นะครับ The Trauma Attack Cause Weaken ทำให้ Target รอบๆเรานะครับ มอนหรือว่าผู้เล่นเนี่ย โจมตีเบาลง สิบวินา สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สิบ วินาทีนะครับ อืม แล้วก็อันสุดท้ายเพิ่มระยะของ skill นะครับ อีก สี่ เมตร เป็นรัศมี สี่ เมตรนะครับ passive ที่อัพก็จะเป็นทำ damage ต่อมอนนะครับ แรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์สำหรับมอนที่โดน debuff จากค้อนเรานะครับ ก็จะเป็นโดน stun นั่นเอง อันที่สองก็คือเราจะได้เลือดนะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์จาก damage ที่เราทำได้จากสาย Cloud Crusher นะครับ ก็จะมี สอง skill ตอนนี้นะครับ อ่าอาจจะเป็น สาม skill ก็ได้ Path of Destiny อันนี้ก็ดีนะครับ คือถ้าผมเล่นสาย พี วี พี เนี่ยผมก็จะอัพ skill นี้เนาะ skill นี้ก็จะเป็นการทุบพื้นแล้วก็ทำ damage ไปข้างหน้านะครับ โดยที่จะอัพตัว Passive ของเขาด้วยนะครับ ทำให้ Target ที่โดนเนี่ยติด slow นะครับ อันนี้ดีนะครับสำหรับเจอคนที่วิ่งหนีหรือว่าสายการโจมตีระยะไกลนะครับ เพราะว่าค้อนเนี่ยหลักๆจะเป็นการโจมตีระยะใกล้ก็จะมี skill นี้นะครับช่วยได้เพราะเป็นการโจมตีระยะไกล แล้วก็ทำให้เราเข้าประชิดตัวได้นะครับแต่การไปโจมตีมอนเดียวๆนะครับ ก็อาจจะไม่จำเป็นนะครับมาดูสาย Juggernaut กัน passive อันแรกที่ผมเอาก็จะเป็นเจาะเกราะนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อโจมตีด้วย light หรือ Heavy Attack นะครับอันที่สอง Gain Empower on a heavy attack increase attack by twenty percent for four seconds ก็คือทุกครั้งที่เราโจมตีแบบ heavy attack นะครับ เราก็จะได้ empower โจมตีแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สี่ วิ อันนี้ไม่มี stack เนาะติดครั้งเดียวนะครับ หลักๆ ค้อนก็โจมตีแบบ heavy attack อยู่แล้วนะครับ อ่าอันนี้ก็คือเมื่อเราโจมตีแบบ heavy attack นะครับ จะลด damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ add grit ด้วย grit ก็คือว่าปกติเราโจมตีแล้วโดนฝ่ายตรงข้ามโจมตีกลับมาเนี่ย เราอาจจะชะงักหรือหรือเสียการโจมตีไปได้ แต่ skill นี้ก็จะทำให้เรายังโจมตีต่อได้นะครับ อืม แล้วก็ skill ฝั่ง Juggernaut ก็คือ Wrecking Ball อันนี้ก็คือถ้ายังไม่ได้อัพ passive นะครับ ก็จะกระโดดเอาค้อนฟาด target นะครับทำให้ target เนี่ยล้มลงทำ damage หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็น single target นะครับ แต่ถ้าเราอัพ Breathing Room แล้วเนี่ยก็จะโดนกับ target รอบๆด้วยนะครับ ระยะ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ โดยที่เมื่อเราทำการโจมตีก็จะได้ Fortify ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สี่ วินาทีด้วย และ skill ที่เพิ่ม Boost Up Damage ในกรณีที่เราโดนลุมได้มาก ๆ เลยก็คือ Power Power Thought Pain นะครับ Power Through Pain ครับขออภัย ก็คือเราเมื่อเราโดนโจมตีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น damage ประเภทไหน ภายใน หนึ่ง วินาทีนั้นเราจะทำ damage ได้เพิ่มขึ้นอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ถือว่าเยอะมากเลย โอเค ถ้าเพื่อนๆสามารถอัพเลเวลได้เพิ่มนะครับ ก็อาจจะ ถ้าเป็นสาย พี วี พี ผมก็ว่าเป็น skill นี้เนาะ Path of Destiny อืม แล้วก็อัพฝั่งนี้นะครับ ก็คือเมื่อ target นะครับ โดนค่า ซี ซี ของเราเนี่ย ก็จะ slow ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อีก สี่ วิด้วย ก็ถือว่าเป็นสายที่เข้าไปเปิดได้ดีมากนะครับ ตัวที่ค้อนเนี่ยสามารถเล่นเป็น off tank ก็ได้ เพราะว่ามี skill เรียกมอนนะครับ skill ลด stamina น้อยลงเมื่อเรากันอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ถ้าเราไปดันที่โหดๆแล้วก็เราสามารถอัพเป็นสาย off tank ไปได้นะครับ แต่ถ้าแทงเราไหวก็ไม่จำเป็นก็เป็นสายทำ damage ซี ซี มอนไปเวลามอนมาเยอะๆนะครับ ก็อาจจะ ซี ซี มอนหรือว่าไปช่วย healer ของเรานะฮะเมื่อ healer โดนโจมตีพวกนี้เราไปช่วยได้ อ่าต่อไป เป็นชุดกับ gem ที่ใช้นะครับ อืม ชุดถ้าเป็นไม่ได้เป็น main tank ผมก็จะใส่เป็น medium นะครับ แต่ถ้าเป็น main tank เนี่ยผมก็ต้องใส่เป็น heavy ก็คือจะใส่เป็นชุด heavy ทั้งทั้ง ห้า ชิ้นนะครับ อ่าแต่ตอนนี้ผมเล่นเป็นสาย ทำ damage นะครับ สายโซโล่มอนอย่างเงี้ยก็จะเป็นสายนี้นะครับ ใส่ชุดเป็น medium ก็คือใส่ heavy สี่ ชิ้น ใส่ medium หนึ่งชิ้นก็จะได้น้ำหนักไม่ไม่เกิน สามสิบ นะครับ gem ที่ใส่ก็จะเป็นลด physical damage ที่เราได้รับการโจมตี เพราะว่ามอนส่วนใหญ่ก็จะโจมตีเป็น physical นะครับ stat ของชุดก็จะบวก strength กับ con เป็นหลัก เครื่องประดับก็เช่นกันนะครับ บวก strength กับ con เป็นหลัก gem ที่ใส่ในค้อน ถ้าปกติค้อนที่เราใช้เนี่ยมีสล็อตก็จะใส่ gem Malachite นะครับ Malachite ก็จะทำให้เราโจมตีมอนที่โดน crowd control เพราะว่าค้อนเราเนี่ย เน้น skill เป็น crowd control อยู่แล้วนะครับ แล้วก็โจมตีมอนที่โดน crowd control หรือผู้เล่นที่โดน crowd control เนี่ยแรงขึ้นอีก แปดเปอร์เซ็นต์สำหรับ tier สามนะครับ ต่อไปจะเป็นอาหาร อาหารเพิ่ม buff เราก็จะเป็นอาหารที่เน้นไปทางค่า con กับค่า strength นะครับ ก็จะมีอยู่ สาม ตัวที่ผมใช้อยู่นะครับ ก็จะมี Pork Chop and Apple Sauce มี Cheesy Broccoli Soup แล้วก็มี Sear Venison Steak นะครับอืมแล้วก็จะมีหินลับมีดที่ช่วยเพิ่ม Weapon Damage อีก ห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สิบห้า นาทีด้วยนะครับ อาหารเพิ่มเลือดก็จะเป็น Light Meal หรือ Satisfying Meal นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆจะทำได้เนาะ อ่าแล้วก็ Potion ในการเพิ่มเลือดนะครับ โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราไปดู การต่อสู้จริงกันเลยนะครับ อ่า มาดูการใช้งานค้อนนะครับ ว่าจะสู้อย่างไร ค้อนนี่อย่างที่ผมบอกนะครับ เป็นอาวุธที่โจมตีได้สะใจมากๆนะครับ ด้วยเสียงด้วยอะไร อืม มอนเป็นกลุ่ม เราลากมาเลยดีกว่า ชึบชึบชึบ อ่า เราตีตัวที่เป็นเวทเป็นคิวก่อนนะครับ สตัน อืม ทำให้เราตีแรงขึ้น ปึ๊บ ทุบล้ม อ่า ไม่ต้องเล่นนะครับ ไม่ต้องเล่น <laughs> ชอบมากเลย ปึ๊บ อืม charge attack นะครับ ชาร์จ อุ้ย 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 ขวาง ขวาง อย่ามาขวาง เอาคนนี้ก่อน อืม เรียบร้อย ฟลุป นี่ อุ้ย เขามีโล่กัน สตันไป ฟึบ อืม เด่น อืม นี่นะ หลักๆ ค้อนจะทำ damage ได้แค่ตัวเดียวนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมอนอยู่ติดกันมากๆเนี่ย ก็จะโดน สองตัว สามตัวได้ อืม นี่ ชาร์จตี ชาร์จตีนะครับ เป็น Heavy Attack อ่า นี่เป็นฟึบ ตีก่อนหนึ่งที่ แล้วก็สเอ๊ะ อะไรอ่ะ โอ้แหลก ฟึบ อืม ทุบ อืม ตี ตกแน่กระเด็น ลงไปซ้ำ ฟุบ อืม เรียบร้อย เวลาเราใช้ skill ฝั่ง ฝั่ง Cloud Crusher นะครับ เราก็จะได้เลือดคืนมา สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ damage ที่เราทำได้ด้วยเนาะ เดี๋ยวผมลองดูอีกทีหนึ่ง ปึ๊บ ใช่ เลือดเราจะขึ้นมานะครับ อืม หกร้อยกว่าเนาะ แท็ก อ่า พอโจมตีเสร็จปุ๊บ ผมจะเป็นอาวุธรอง อ่า เร่งเลือดแล้วก็ตีต่อได้นะครับ อืม อันนี้คือข้อดีของการใช้อาวุธสองอย่างคู่กันเนาะ ถ้าเจอเดี่ยวๆปุ๊บก็เปลี่ยนเป็น Hatchet อ่า แล้วก็เปลี่ยนเป็นค้อนต่อ เลือดเราก็เต็มเรียบร้อยนะครับตอนนี้ อืม ชุบ อืม นี่ครับ มอนแทบจะไม่ได้ขยับตัวนะครับ อืม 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 แรงมากเลยนะครับ สามพัน กว่าเลย อุ้ย เขาหนี เขาหนี ฟึบ สตันก่อน ต้องสตันไว้ อืม อืม อย่าหนี อย่าหนี <laughs> สะใจมากนะครับ อืม เอากันเหรอ แหม โล่กระเด็นไปเลย อืม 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 ล้มไป อา อืม เป็นไงครับ นี่แหละครับค้อนสะใจมากๆเลย ถ้าเกิดเพื่อนๆเล่น เอ่อ เป็น Guild War นะครับ หรือเป็น เป็นสงคราม เป็นยึดปราสาทเนี่ย เพื่อนๆก็อาจจะใช้ อาจจะเป็นค้อนคู่กับ Great Axe ก็ได้นะครับ อืม ใช้ Great Axe พุ่งเข้าไปปุ๊บ ค้อนสตัน อ่า แล้วก็เปลี่ยนเป็น Great Axe ต่อนะครับ ดูด ฟึบ ไป แล้วก็โจมตีต่อเนื่อง อ่า อาจจะก็เปลี่ยน อาจจะเปลี่ยนเป็นค้อนมาฟาดต่ออย่างเงี้ย ทุบต่อ สลับกันไปเรื่อยๆ รับรองนะครับ วงแตกแน่นอนนะครับ ถ้าอยู่เป็นวงเนี่ย สมมุติเราเห็น เอ่อ กลุ่มนักเวทหรือว่า healer เนี่ยครับ อยู่ไกลๆเนี่ย วิ่งเข้าไปเลย อ้อมไปเลย <laughs> โอเค สำหรับการแนะนำค้อนก็เพียงเท่านี้นะครับ อ่า อันนี้ก็ผมทดลองเล่นเองนะฮะ ว่า ว่าวิธีนี้น่าจะได้ผลดีนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันมาได้นะครับ อ่า สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ